อ้ายเดินทางปลอดภัย
เออเออ
คันมีโอกาสเดือนสี่น่าจะ
สิมาหาเราเจอกันหั่นแหละ
เจอกัน ผมเที่ยวคอยไปเจอเจ้าอยู่พุ่น
เออสิเจออยู่นี่แหละไปพูดนำกัน
บ๊ายบายเด้อปุ้ยเด้อ
อืม จะมาอยู่
เสียดายเสียดาย
จะมาอยู่น้ำน้องสาวกัน
เสียดายอันน่ะ นิต้าอยู่นี่ก็ให้เอาแถวว่าแหละ
อยากอยู่
คือว่าแป๊บเดียวหนึ่งเนาะ
อยู่น้ำดอนลี
เอ้า
เด้
มือตัวได้งามเปล่า
ก็น่ะสีกันเนาะ
มือตัวได้งาม นะ
เนาะ
ลองกูเล่นไล่เบิ่ง สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงนะทุกคนเนาะ กำลังมาส่งแขก สิกลับบ้านแล้วทุกคนเอ้ยสิกลับบ้านแล้วไอ้แม่โก้ก็ให้อยู่เดือนนี้นี่ให้แท้ให้ว่าบ่อยากกลับอืม มาเที่ยวลาวแล้วก็บ่อยากกลับเลย ก็จะเป็นต้องได้กลับเนาะเพิ่นว่า อีกอนาคตภายภาคหน้า น่าจะได้มาอยู่ลาวแต่ว่าตอนนี้ต้องกลับไปเฮ็ดเวียกก่อน ไปปุ้ยเอล่าก็ให้บ่อยากกลับ
ไอ้ไม่กลัวกลับไปใส่หนีก่อนมา
คือทอดน้องสาว
ตอนนี้พวกมาส่งนะทุกคนพวกมาส่ง อยู่สนามบินอุบล นิต้ากับวันด้าดอลลี่บ่ได้มานำเนื่องจากว่าค่าเฮียนขาดเฮียนหลายมื้อแหละ มาส่งกับคำสีมาแต่เมื่อวานพี่แหละแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนื่องจากว่า ฟ้าวแห้งเมื่อวานนี่ก็ไปเมาแน่
เอาไปทำ
ซ้ำท้ายตอนนี้ก็มาฮอดสนามบินแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ไปหับแขกต่อเด้เอื้อยสุดกับลูกสาวก็สิมานี่อีก ใช่ว่าเบาอันเลยวะ บ่ทันนอนซ้ำทุกคนเอ้ยตอนนี้นี่ จัดไปจัดไปเบาคำสี จัดไป ว้าว เอล่านี่ นิต้าบ่มาให้นำสำเนาปีนี่เนาะปีกายนี่นิต้าให้นำมาแถวว่า ปีนี่นี่ บ่ได้มานำซ้ำ โอ้ว้าว
มามาไปเลย
นะ
ว้าว มา
มาครับ
อายุโอ้บ่อันกับผม ใส่เกือบคัดมันหรือตื่นเศร้าขนาดเด้อบ่อันนี่
ตื่นเช้า
ไปนอนอยู่ไหนอันมันเมื่อแต่นะพวก อันเมื่อแต่สิบสองโมงพวก เนาะ อันเมื่อแต่สิบสองโมงเมื่อคืนนี่
นี่บอก GoPro จ้ะ
กระเป๋าก็มาที่มันเมียนแดด อันเมื่อแต่สิบสองโมงผมเมื่อคืนนี่ แม่นว่าอัน
นอนพักผ่อนด้วย
โอ้ยหันไปตีไปไปไปลาวนั่น
เฮ้ยไปไหม
จะไปเล่าปะ
ไปบ่
มืออื่นมืออีกสองมือฮะ กูจะมาส่ง
ผมมาพร้อมกับสี
แม่นบ่
เออมาห้องกู มือมือมา
บ่ทันได้ลาเบียกอยู่
เอาเขาไปล่าอะไรก็เอาเมื่อ
เอามึงมึงก็อยู่ต่อกันก็จะคืนหนึ่ง
โอ้มาได้
บ่ได้
อยู่ต่อติล่ะ
มีเวียกมีงานอยู่
บักบักโอ้อยู่ได้อยู่ได้บิ๊กมันลูกเมียมันเลย
สีมันก็อยู่ป่ะซะสีมาผู้เดียว
นี่มาห้องกูเลย
มึงขับรถไหนบ่ล่ะ
บ่ได้
เฮ้ย
ขับได้
เดี๋ยวเขายิงเลย
หืม ฮะ
ยับแน่คนนี้นะเลย
งับบ่
เออเขามัน
งับไปไหนเขาบ่ได้บอกเขา
เออมัน
ได้อยู่ เขาบ่ได้เข้ามานี่ ไป
ว่าส่วนรวมมันสิ
กลับบ้านเนาะทุกคนเนาะ มาสองอาทิตย์คือว่าแป๊บเดียวหนึ่ง แล้วก็เรื่องบริจาคนะ บ่ทันทุกคนเอ้ยไอ้ไมโก้วางแผนผิด ว่าสิไปบริจาคจักหน่อยแล้วบ่ได้ไปก็เลยมอบหมายให้ข่อยไปผู้เดียว ข่อยก็สิชวนทีมงานไปกับเอื้อยสุดเนาะ ไปบริจาคอยู่ลาวฝั่งลาวเดี๋ยวเคลียร์เวียกแล้วเบิดทุกอย่าง บ่ได้ลืมเด้อทุกคนเด้อสำหรับใครที่ช่วยมาน่ะ ก็ยังไปบริจาคคือเก่าเด้อ
มาไอ้ล่ะ ไอ้เบิร์ด บิ๊ก เซลฟี่
มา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  โอเคโอเคโอเค picture picture ได้ปะ
งามอยู่บ่
เรียบร้อย
ขอบใจหลายๆเลยเนาะ
โอ้งามอยู่งามอยู่
โอเค
โชคดีโชคดีไอ้เดินทางปลอดภัย
เออเออ
คันมีโอกาสเดือนสี่น่าจะ
สิมาหาเราเจอกันนั่นแหละ
เจอกัน ผมเที่ยวคอยไปเจอเจ้าอยู่พุ่น
เออสิเจออยู่นี่แหละไปพูดนำกัน
บ๊ายบายเด้อปุ้ยเด้อ
อืม
สิกลับอเมริกาหรืออยู่นี่
จะมาอยู่
เสียดายเสียดาย
จะมาอยู่น้ำน้องสาวไปพุ่นแหละ
เสียดายอันน่ะ นิต้าอยู่นี่ก็ให้เอาแถวว่าแหละ
อยากอยู่
คือว่าแป๊บเดียวหนึ่งเนาะ
อยากอยู่น้ำดอนลี
เดินทางปลอดภัย
โอ้ยังพาไปเที่ยวบ่หลายสำหรับทุกคนเนาะเดี๋ยวมาบัดหน้าสิพาไปเที่ยวใกล้ๆบ่นี้
เดินทางปลอดภัยเลย
บ๊ายบาย
บางเทื่อจะเจอกันปากซอง Festival
เวลาก็ใส่กับนิต้าบ่จัก
โอเค
บ่แม่นเดือนสิบสองนี่พอว่าออกมาอีกบ่จัก เอ้ยเชื่อไปได้นั่นนี่
เดือนสิบสองจะไปเซอร์ไพรส์ปากซอง Festival
บ๊ายบายไอ้โชคดีเด้อโชคดี
บาย เออ เจอกัน
เออบ๊ายบายนี่แหละเฮาเจอกันตลอดนะ
เดือนสามบางเจอเดือนสิบสองก็เลย
นะเดือนสิบสองสิมาอีกบ่จักนี่ ไม่เดือนสิบสองนี่พอว่าออกมาอีกบ่จักนี่อีกเดือนหนึ่งสองเดือนนี่ เอาโอเคโอเคเดินทางปลอดภัยเด้อขอบใจหลายๆเด้อเอาสีบ๊ายบายสี
บ๊ายบายเจอกันเจอกัน เจอกันอยู่สบายดีเฟส
โอเคโอเค
เจอกันอยู่ปากซอง Festival
ไปเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เขาก็จะขับรถเมื่อลาวเลยเนาะ ฮะ รถกูที่ไปจอดตั้นเขาอยู่ บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อ โอ้ยทุกคนเอ้ยมีผมก็ต้องไม่จากเนาะ เดี๋ยวเขาก็สิกลับลาวเนาะแม่เนาะ ยังบ่สิ้นสุดเอื้อยสุดกับลูกสาวมาต่ออีก ฮับแขกต่ออีกบัดนี้
อัน ไปที่เมืองลาวกูไป ใช่ตอน มือมือมือมาห้องกูกูสิมาเมื่อกรุงเทพกัน
บ่
ก็สิเมื่อติสิเอาหยัง
ไปดิ
เมื่ออยู่
เออหมออันเพิ่นเมื่อสิบสองโมงได
เอาไปใส่เอา
ยี่แล้วมึงยี่แล้วมึงอะไรจะแจก
มันไม่ได้เมื่อใช่ปะ เอา
อ้าว
ครอบครัวมือไปให้เรียกแต่เช้าหมดอ่ะ
มื้อไม่เรียกแต่เช้าออกแต่สิบสองโมงพุ่น
ยังอีก
ไปที่เมืองลาวกูไปมือมือมาห้องกูเลยกูจะไปกรุงเทพอยู่
เพราะมันเห็นหน้ายุ่งมันคือสิเมื่อดอกหยอกซื้อๆบางอันมันนอนอยู่ไอ้เนี่ยอยู่ห้องกินท่อมมันแหละ
แม่น
ว่าสินอนไหมไปนอนพักผ่อนก่อนเด็ดอ่ะ
บ่นอนนะ
ก็นอนบีทูก่อนเนี่ย
บ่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 
กลับเลยเพื่อน บอกกลับกูบ่
นี่สิกลับเลยบ่
เออ
ยังบ่นอนเพราะแมทเลยแล้วนี่กะ เมื่อคืนนี้ไปหลินมาทุกคนเลยแจ้งเลยฮะ
เอามึงรับมา ช่วยรับ
สิรับตายอีสัง
เอ้าสิไปลาวเลยเดี๋ยวเขาบีทูนี่
เมื่อสิกูจะไปอีหยังบีทู
เมื่อลาวเลย
เออไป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 โชคดี
โอเค
มึงถ่ายสกินมาในเด้อน่ะเพื่อนขับรถน่ะ
โอ้ยมันเป็นยังไงเนาะ
สบาย
กูฟาสแอนด์ฟิวเลียส
ไปจะว่ากัน
โอเคโอเคโอเค
ทีมงานนอนน้อยแต่นอนนะ
เดี๋ยวกลับบ้านกันทุกคนเนาะเดี๋ยวไปแวะซื้อของผักเมียก่อนมันเนี่ยผักลูกผักเมียก่อน
ไปใส่โลตัสบ่
โลตัสครับโลตัสไปแหละทางเมืองไปแหละเอ้า เดี๋ยวขับรถก่อนเด้อทุกคน ใส่แว่นเนี่ยบ่แม่นเก๊กท่าเด้
ปิดบัง
ตามัน อ่าต้องได้ใส่แว่นเอ้า
มึงกินยังวะมึงกินมันมะขามเอามีน้ำมะขามเท่ แม่งฮึก
มาบ่ได้ก็ต้องแวะโลตัส คนลาวให้เนาะ
โลตัสโลตัส
มาแวะซื้อเอ่อ แนวไปฝากลูกฝากเต้าฝากเมีย คนหาครอบครัวก็เป็นไงเนาะ แวะซื้อ เค เอฟ ซีฝากเนต้า
กูก็ กูก็หักแฟนคือกันได้กูบ่ผู้ บ่มีครอบครัวก็
ซื้อไปฝากลูกฝากเต้าเปิดจักเปิดแล้วจักบ่ บางห้างก็เพิ่นเปิดใช่ไหมเฮามานี่เปิดแล้วบ่วะห้างค่ำก็เพิ่นเปิดซับ
เฮ้ยโลตัสก็ซื้อไปว่ะ
มึงสิซื้อหยัง
ซื้อ
สั่งขาไก่ก่อนวันนั้นไปสั่งขาไก่ไว้ฝากเนต้าก่อนเนาะทุกคนเนาะครับ
ท่านเปิด
บ่ทันเปิดโอ้
มาแต่เช้าหลาย
มาเช้าโพดบ่ทันเปิดซ้ำนะ
ห้างลืมกันบ่ท่านเปิด
โอ้บ่มีห้านเปิดเพราะห้านเนาะ
ตอนนี้ก็เวลา
พอมันพวมแปดแปดเก้าโมงสิบโมงก็เปิดคันสิถ่าก็สิโพดโดนัทเปิดแล้วบ่โดนัทเปิดแล้วบ่เอาอย่างหน่อยก็โดนัทเปิดวะ
เก้าโมง ใช่
เด้เดี๋ยวโดนัท
ซื้อโดนัทไปฝากที่รักหน่อยก่อน
โอ้
ซื้อ
ไม่ทันเปิด
อะไร
ไม่ทันเปิดสิบโมง
ดีเขา
ไม่ทันเปิดมันบ่ทันมีซ้ำ
ไอ้ ดี
ถามแล้วไหม
เอาไปไหนวะ
จนไปจนไปปลุกเอาเนาะ
จับแบบนี้วะ
เออจับรถตึก
อันนี้นี่
เย่ใส่รถเออ
อันนี้วะ กูก็บ่เคยซื้อจักเทื่อเว้ย
มันก็เอาใส่ให้กูนำตีละ
เออกูเอาของกูก่อน
ทำสีไอ้ไอ้ซื้อโดตัสว่าซั่น
กูเคยซื้อแต่ก่อนอันนี้ลิกูบ่กินขันตายก็จะใส่พะเวนกูเด้อนี่นะ
กูก็ยังบ่มักนะมีแต่นิต้าแหละมัก
นี่เอามันมันได้หลายๆรถเบิดเท่านี้บ่
โอ้ยตะกี้มันก็หลายแหละเขาเฮ็ดมาทันแล้ว
เดี๋ยวลองใส่ของมึงเด้อเนี่ย
นี่มันเทิงเต็มเลยหกอันที่กล่องหนึ่งเลย
เดี๋ยวก็ใส่ก้อนอันหนึ่งอีกนี่เอาตัวนี้ซะเนาะ
อืมเอาสี่อันไปฝากสมเล็กสมเลยนั่นอีกคนขายกับท่านมาสำนักทุกคนเนาะเฮามาแต่เช้าโพดมาเช้าเกินไป
เขาเฮ็ดจังไดวะนี่เนาะเอาจากนั้นพอบ่เอาอีกบ่
นี่กล่องหนึ่งประชากรเฮือนกูมันหลายมันก็เห็นอยู่คำสีมาซื้อโดนัทครั้งแรกแต่ขามีแฟนมา
เคยซื้อนะเขาไปเรื่อย
เค เอฟ ซี กับท่านเปิดนี่ต้าอดแล้ว
เพราะว่าเราบ่ได้มาทาง
ปกติมันเปิดสิบโมงนี่ฮะมาแปดโมงเก้าโมงมันเปิดซ้ำ <laughs> ยองกันแล้วยองกันแล้วบอกแล้วการขับขี่รถเราต้องระมัดระวังโอ้แต่อีกตัวนึงโอ้ก็กูสิไปอยู่ สิไปอยู่ยังจีริวจีริวจีริวอยู่อ๋อไปสิไปจอดลงไปแนมเบิ่งเนาะฮะรถคุ้นๆวะ
สแกลบบ่
อุบัติเหตุเอ้าเดี๋ยวเมื่อเฮือนก่อนทุกคนได้โดนัทขาไก่ก็บ่ได้ซ้ำเขาบ่ทันเปิดมาเช้าโพดเขาบ่ทันเฮ็ดอีสังเลยนะห้างส่วนหลายห้างเขาเปิดแม่นสี่โมงสี่โมงหรือว่าสิบโมงหั่นนะสิบโมงเช้าบ้านเฮาเอิ้นนะ
กูจนตกใจว่าเปิดอ่าเขาเปิดสี่โมงกูคิดว่าสี่โมงแลง
กูยังบ่เข้าใจเด้ตอนน่ะหลงนะไปกับเขานัดรถเด้นัดรถโอเคว่าซั่นก็จะมาหับข่อยเด้อประมาณเพิ่นน่ะโอเคข่อยสิมาหับเจ้าเพิ่นน่ะข่อยสิมาหับเจ้าสี่โมงอ่าสองโมงเพิ่นน่ะสองโมงกูก็งงนะสองโมงจักโมงว่าสองโมงสองโมงกูก็นอนแล้วบ่เห็นเพิ่นสองโมงเขาหาก็คือแบบตอนเช้าอะนะมันจะเป็นศูนย์ศูนย์โมงก็คือหกโมงแม่นบ่เขาจะบอกเขานับนะ
ยังเป็นศูนย์โมง
เอ้ายามเช้าเดี๋ยวมันเกี่ยวมาเป็นหกโมงเช้าหกโมงเช้าฮะก็คือ
ศูนย์ศูนย์โมงกับสิบสองโมง
หกโมงเช้านะเขาบ่ได้ไล่ได้ห้าโมงฮะมันยังเป็นกลางคืนแม่นบ่
อ่า
หกโมงเขาฮะมันเป็นตอนเช้า
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงมันเป็นหนึ่งโมงเหมือนที่เขาไล่นะ
อ๋อ
แปดโมงหาสองโมงเก้าโมงสามโมงสิบโมงหาสี่โมงเขาไล่ไปนะแต่เฉพาะแถบอีสานไหน <laughs> แถบแบบนั่นนี่เขาก็ไปไล่แบบนั้นเฉพาะแถบอีสานนี่แหละแถบอีสานเขาจะไล่อ่าหกโมงเช้าหาจะเป็นศูนย์ศูนย์โมงเขาคันเจ็ดโมงหาจะเป็นหนึ่งโมง
อืม
ก็บ่เข้าใจเนาะว่าเป็นหยังเขาคือไล่นั่นนั้นให้อธิบายได้ช่วยอธิบายผมทีเจอกันอยู่บ้านนะทุกคนเนาะเอ้ยชุดก็น่าจะฮอดแล้วที่ปานนี้เราลงยนต์เก้าโมง
ตลอดที่ เก้าโมงบ่
แม่นเราขึ้นยนต์แปดโมงเก้าโมงแล้วฮอดเอาเจอกันอยู่บ้านนะทุกคนนะบ่ทันได้นอนซ้ำนี่ก็เลยใส่แว่นเก็บทรงเดี๋ยวมื้อฮอดบ้านจักสินอนเนาะตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วทุกคนเนาะบ้าบ่ได้นอนใช้เวลาขับรถค่อยส่งเราแปดโมงแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสามชั่วโมงแต่อุบลมาปากเซสามชั่วโมงสามชั่วโมงเด้อประมาณร้อยประมาณร้อยสามสิบหลักคอยขี่มาในก่อนเทือนเลยเนาะเคยสุดกับลูกอะมาหอนเทือนแล้วเรียบร้อยเมียเขาไปหับอืมอาแม่โก้กับเบยปุ้ยเอล่าเมื่อไอ้สุดมาต่อมานอนอยู่กันต่อม่วนม่วนนะทุกคนเนาะว่ามีแต่คนมายามหั้นนะเดี๋ยวคลิปนี้สิต่อมื้อแรกนี่เด้อทุกคนแต่ว่าสิขอนอนก่อน เมียไขตู้ให้แล้ว เดี๋ยวเราสิขอนอนก่อนเนาะบ่ไหวเมื่อยแฮงขนาด เอาเดี๋ยวต่อมื้อแลงนะทุกคนเนาะว่าเสร็จหยังกิน หลังจากที่ตื่นนอนแล้วเนาะเราก็มากินสิ้นดาดต่อส่งอ้ายไมโก้กับเอ้ยปุ้ยเอล่ากับอเมริกาเรียบร้อย ฮับเอ้ยสุดกับลูกสาวต่ออืมช่วงนี้ก็พออยากว่าฮับแขกมาแต่ต่างประเทศตลอดเนาะทุกคนเนาะอืมมาเยี่ยมยามเราก็ต้อนรับกัน ก็มานอนอยู่เฮือนมันจังสบาย ไปนั่นไปนี่มันจังสะดวกสบายนะตอนนี้ก็พามากินสิ้นดาดเนาะอืมเอ้ยสุดก็เคยกินแต่อยู่เวียงพุ่นน่ะบ่แซ่บปานใดมากินอยู่นี่สุดยอดพุ่นน่ะมันจักแซ่บเกินหั้นนะ มาก็ครบทีมนะทุกคนเนาะอืมบ่าวโตกับท่านมาตอนนี้ มีแต่บ่าวสุกเพิ่นมาแต่ หัวค่ำพุ่นเด้ บ่าวซีกับสะน้อยก็นอนบ่ทันตื่นตอนนี้เราก็มากินข้าวแลงก่อนเนาะข้อยก็ขับรถมาแต่พุ่นก็ได้นอนอยู่ประมาณสามชั่วโมงแล้วก็ตื่นมากินข้าวต่อตอนนี้ก็เทียบกล้องกับกล้องบ่าวสุกเนาะบ่าวสุกก็เสียใจหนักหน่วงเพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นเป็น iPhone สิบหก สิบหกเพิ่นมานี่ข้อยมาลองถ่ายคลิปกับ iPhone สิบห้าข้อยนะรู้สึกว่าสิบห้ากล้องมันงามกว่าหลายแตกต่างกันหลายแฮงเพิ่นก็เลยเสียใจเดียวนี่ เสียใจแฮงว่าที่ซื้อสิบหกมาเทียบเบิ่งสิบห้าอันนี้ก็กล้องสิบห้าทุกคนถ่ายกล้องสดๆมันงามแฮงเสียใจแฮงเด่นจากชวนเปลี่ยนข้อยว่าบ่เปลี่ยนดอก ตอนนี้นิต้าก็เสิร์ฟน้ำเพราะมาต้องเฮียนเนาะ ไปสุดสิอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะทุกคนเนาะกับลูกสาว นี่วันด้าก็ดีใจได้สุดใหม่ไปแมนของฝากของต้อนก็หลายนะทุกคนเนาะไปสุดคนมาให้ก็ไปจักเกิดไปจักโมงโอ้ยหลายอย่างเดี๋ยวไปถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งอืมน่าจะไปเบิ่งคลิปดอลลี่เดี๋ยวดอลลี่น่าจะถ่ายเบิ่งอยู่ตอนของฝาก หลายๆอย่างนะ ตอนนี้เขาก็ กินข้าวซุ่มเซียวแม่พงก็สิกลับบ้านพักผ่อนก่อนอีกสองสามมื้อพาเราทัวร์ต่อเอาเจอกันอยู่บ้านทุกคน ตอนนี้ก็กินสิ้นดาดแล้วแล้วก็กลับมานี่ต่อเนาะแต่ว่าสิ้นดาดนะสิพากเอาเลยทุกคน โมโต้ก็มากับแผ่น นิต้าก็
โน้
ได้แพบ
ได้แพบ
โอ้มีเคสอีกจ้ะมาโอ
โอ้โห
้
โอ้แกกล่อง
อันนี้ป่าว่ามันมีเหรอ
ให้อยูให้บอโตยืมไลฟ์สด
บอ เออ
งามเว้ย ใส่ใส่เคสมันมันเสียนะ
ใส่นั่นตู้ป้าซื้อมาใส่หันบ่ให้มันแตกหัน
บ่ทันบ่ทันมีนะบ่กันแตก
เออเออเออเอยซื้อแล้วเอยซื้อมาแล้วไปเอา
แตกกันแตก
โอ้
แม่ตา
เออ เอามาติดเลย
ใส่ เออติดเลยตา
เอามาติดก่อนตุ้ยอย่าเผาเอาเขา
ไปไปเอา
อย่าเผาเอาเขา
ตาซื้อมาใส่
เออ
เรียบร้อยนะทุกคนเนาะวันดาวันดาได้ยัง ขี่ออกมา
เอาออกมา
ขี่ออกมา
Where she been? Where she been? And uh
ว่าเด้อทุกคนเด้อ
มึงสิมาอยู่บ่แม่กูเป็น
ฮะ
แม่